sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน ใจเธอร้องยินดี
นี่ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า BrainRot Evolution นั่นเอง เย่ซึ่งวันนี้ก็มาคนเดียวนะ
Okay.
ก็คือ นี่มาเล่นแบบนี้เพราะว่าเห็นมาอัปเดตเยอะมาก มีอีเวนต์ใหม่แล้วก็มีซีซั่นใหม่เลยซีซั่นที่สองก็ตอนนี้ก็เวล13แล้วจะเวล14แล้ว ก็ตอนนี้ที่เราตอน part ที่เราเก็บก็คือถึงตัวบาเลรีน่าคาปูชิน่า
Ballerina Cappuccina.
แล้วก็
Boneca Ambalabu.
ตัวนี้ก็คือโบเนก้าอัมบาลาบูก็คือตัวที่เราต้อง rebirth ในตรงเนี้ยตรงที่เรา rebirth นะถ้าเราได้ตัวนี้มา แล้วก็
Boneca Ambalabu.
โมเนก้าอัมบาลาบูแล้วก็มีตัว
Cravellino Cecchino.
กาวาริโนเกเจ การจะให้เป็นคอร์สผสมวัว แล้วก็
La vacca Saturno Saturnita.
ลาวาคาสตูนีสตูนีตาแล้วตัวนี้เป็นวัว เป็นวัว หัววัว แล้วก็ตัวเป็นดาวเสาร์แล้วก็เท้าเป็นเหมือนเท้าของเล่น แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวบอสของโลกนี้ แล้วก็เราจะไปเรื่อง14เลยแบบรวดเร็ว แล้วฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อนเมื่อกี้ก็อัปเดตมาเยอะมากเลยมีซีซั่นใหม่ โอ้ไม่ใช่สิซีซั่นใหม่ก็คือเป็นนี่เป็นซีซั่นแบบ2มีของให้เก็บ
Ganganzelli Trulala.
การกังเซริกูก็ล่ะนะชื่ออะไร
Ganganzelli Trulala.
กังเซริตูล่ะล่ะเป็นยีราฟ เป็นยีราฟที่แบบมีหัวเป็นยีราฟ มีเท้า เท้าเป็นคน เท้าเหมือนอูดิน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 ดุนเลย ตัวเป็นส้ม แล้วก็แขนมันเหมือนส้ม แล้วก็ขาก็เป็นส้ม แต่ขาเล็กมาก มีรองเท้าแตะด้วยสองข้าง แล้วก็มีกล้ามโอ้โห แล้วก็มีหนวด แล้วก็มีหมวกทอง โอ้โห จะเท่ไปถึงไหน เคไปต่อ เราต้องเร็ว15ไปอีกโลกหนึ่งได้ โอเค เรากลับไปโลกแรกก่อน เราจะไปทำ quest อันนี้15โอเคเดี๋ยวไปตัดไปตรงที่เราอยู่โลกหนึ่งเลย ตอนนี้ก็ถึงละโลกที่หนึ่ง ก็จัดการพวกนี้ไปก่อน มันคือ quest อะไรอ่ะ อ๋อจัดการ monster โอเค ปึ๊บ โอ้ยต่อยโคตรแบบฟิน ต่อยแล้วตายเลย ฆ่าบอสลีลีลีละลีละ อืม อืมโอ้ยอืม ตายตาย โอเคเป็นการฆ่า monster ไปในตัวด้วย อืม เดี๋ยวฟาร์มนี้เรื่อยๆก่อนไม่ใช่ฟาร์มนี่เดี๋ยวทำ quest เรื่อยๆก่อน โอเคได้มาแล้วเป็นแต้มลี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 ละ เข้าบุรีต่อ 50 ตัว อีก8 ตัว 7 6 5 4 3 2 1แล้วก็ตัวสุดท้าย ลีลีลีลาลีลาเหรอ โอ้ได้150,000 win ได้120,000 102,500โคตรเยอะเลยนะ quest เปิดไข่10 ฟอง ลุ้นกันว่าจะได้อะไร เปิดนี่ดีกว่า 18% อุ้ย 18% เยอะอยู่นะ ดีอยู่นะ10เลย ว้าว เปิดฟองนี้ดีกว่า 30% 50% 50% โอเค โอ้ย เดี๋ยว ทำไมไม่ยอมกลับให้ ตัวเกมอัปเดตใน7ชั่วโมงที่จะถึง ก็โอ้โหคนฆ่า monster 300,000เลยเหรอ ก็7ชั่วโมงเกมนี้ก็จะอัปเดต ก็ วันนี้ก็วันเสาร์ก็เกม หัวการนี่ก็กำลังจะอัปเดต แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวอัปเดต ยังไม่ได้รีวิวอัปเดตนี้เลยอัปเดตก่อนหน้านี้ เดี๋ยวค่อยรีวิวพร้อมอัปเดตล่าสุด ที่จะถึงเลย ตอนวันในสักวันหนึ่งเลยแหละวันที่คลิปนี้ปล่อยแล้วก็คลิปก็จะปล่อยมาอีก 2-3 วัน คลิปเนี้ยถ้าปล่อยออกมาประมาณ2 วัน 2 วันข้างหน้า ไม่รู้ แต่โอ้โห หน้าตาโคตร น่ากลัวเลยดูดินดินดินดุน เปิดไฟ เปิดฟองไหนดี ฟองนี้ว่ะ แล้วก็ ฟองนี้ จะได้อะไรวุ้ยของแบบโคตรดี ได้เข็มขัดเพชร
Hey there.
เคตบ ไอ้นี่ก่อนบอส
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ไปโลกนี้ว่ะไปโลก2ว่ะ ไปตบบอสที่โลก2
Ganganzelli Trulala, la vacca, Ganganzelli Trulala.
กระดานสเตดีกูแล้วล่ะ มันไม่เป็นนะ เพื่อนเยี่ยม ดู quest กัน อุ้ยต่อยชิวๆเลย เดี๋ยว AFK AFK ไม่ต้อง AFK หรอก รอ มาละมาแล้ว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  มันตีเรา200เราตีมัน200,000ตบพรุ่งนี้ก่อนดีกว่า ตบพรุ่งนี้ก่อนตบพรุ่งนี้ก่อน โหเพิ่มอย่างช้าเว้ย โอเค เพิ่มโคตรช้า แล้วมาตบบอสเดี๋ยวมันได้เยอะ เดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวตัดไปตอนที่เรา เวล15เลยแล้วกันเพราะมันช้ามาก ตอนนี้ก็ใกล้จะ เวล15แล้ว โอเคตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าโลกต่อไปจะเป็นโลกทะเลทรายเพราะเห็นหน้าตาของเจ้าลิงนี่มันแบบบรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลทรายเลย ใช่ คือเราก็อยู่ Brainrot City แหละ พอดูจากชื่อที่เราบอกว่า Escape Brainrot City เนี่ย โคตร Brainrot ไม่ไปตกไอ้พวกนี้ดีกว่า พวกตัวธรรมดา
Raccooni kuni kuni watermeloni.
รักคุณรักคุณรักคุณนี่
Watermeloni.
รักคุณรักคุณรักคุณนี่
Watermeloni.
รักคุณรักคุณรักคุณนี่
Watermeloni.
วอ รักคุณรักคุณรักคุณวอ เรือเรือเรือนี่นี่ ชื่อโคตรแปลก โอ้โหทะเลทรายจริงด้วย Return to Velocity มีไข่สามฟองแล้วราคาเป็นล้านเลยเหรอ ว้า เอ้ย ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เอ้ยมันตริปิตรอปิตรอปะตริปะทริปิตรอปิตรอปะตริปะ โอ้มันตีทำไม ตัวอะไรวะเนี่ย โกลิโลวอเตอร์เมลอนดิโล คืออ๋อไอตัวนี้ใช่ไหม ไอตัวมันใหญ่ขึ้น อ๋อ มีตัว Brainrot ได้หนึ่งตัวที่เราต้องสู้ ทริปิตรอปิตรอปะตริปะฮึ อีโวเพชร โอ้ตรงนู้นก็มีตรงนู้นมีอะไรไอ้ตรงข้างซ้ายก็มี โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ตัวแพะ แพะแบบมีหนวด เก็บฟรีเอาดีเอา นึกว่าจะไม่โหลดหน้ามาเฮียว่ารีสักทุก20 นาที20 ชั่วโมง20 นาทีก็ไวเกิน Speed Boost ตีไม่เข้าเลย มีหมอตีพวกกระบองเพชรพวกนั้น แล้วก็ตีหมู ใช่500,000 500,000นี่โหดจน เพื่อนตีตัวนั้นเลยเหรอ อ๋อ เมอร์ชาน เมอร์ชาน มันเป็นซิม เป็นซิม โอ้ ฟาร์มนานเลยดิ ทีนี้ ฟาร์มนานเลยทีนี้ โอ้กว่าจะวิว16โคตรนานแล้วไอตัววอยอันนี้คืออะไร โอเคตอนนี้ตีอันเล็กๆก็ได้ ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ อู้เพิ่มมาเยอะมาก ดีแล้วใช้น้ำยา XP Boost XP มาก
Hey there. Subscribe to my channel.
ไม่งั้นที่เพิ่มโคตร
And also press this bell icon.
จะน้อย เอ้ยมันเยอะก็พออย่างเงี้ยแหละ น้ำยา XP มันเพิ่งใช้งานได้ วู้ น้ำยามาอีกสองน้ำยา นี่เหมือนเราได้คืนเลยแต่ว่าอันนี้เราใช้สอง มันจะทุกๆมันจะประมาณ10 นาที ถ้าใช้ น้ำยาอันหนึ่ง เอ้ยเดียวนี่เดียวตีหมูด้วย สบายสบาย ไม่สบายเลย เลือดเราเป็นหมื่นแล้วมันตีน้อยมาก
Il cacto ippopotamo.
เอกตักฮิปโปโปโต ฮะ
Il cacto ippopotamo. Il cacto ippopotamo.
มันคือเค้กโตฮิปโปโปเตโป
Il cacto Il cacto ippopotamo.
จริงมันคือถ้าอ่านจริงๆแบบภาษาอังกฤษก็คือ แคคโตฮิปโปโปเตโม
Il cacto ippopotamo.
อีกักเตฮิปโปโปโต ใช้หัวกระแทกใช้หัวเคาะ ไม่มีหนามกระบองเพชรด้วยโหย เพิ่มโคตรน้อย ได้ 2.5 billion เลยเหรอ ไม่ลดเลย หลอดแทบไม่ลดเลยเมื่อกี้ 18% แล้วก็แทนที่ได้ แล้วเพิ่มเยอะไหม 60 ล้าน 60 ล้านเอง อันนี้100อันนี้ เทียบกับไอตัวหมูป่า ป่าเพิ่ม60เอ้ย80หมูป่ามันเพิ่มเยอะกว่า เอ๊ะ80 ล้านเหรอ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเรา เป้าหมายน่าจะฟาร์มประมาณถึงเวลได้17มั้ง ฟาร์มเวลไว้นอกรอบเพราะว่าถ้าเอาจริงๆมันน่าเบื่อมาก ถ้าแบบจะแค่อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยไว้อะไรเงี้ยมันคงจะนานมากคือแบบ เรื่องเซเว่นเนี่ยนะเมื่อกี้ เพื่อนของฟาร์มด้วยใช่ไหม ช่วยด้วย เพิ่มไหม เราลองฟาร์มกับเพื่อนดิ เรา เพื่อนตีประมาณแบบ50 ล้านเราตีเป็นประมาณ แค่1 ล้านเอง คือช่วยเพื่อนนิดเดียวอ่ะ ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นเพิ่มเยอะอยู่ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ ถ้าเราตัดไป แบบเยอะหน่อย คลิปประมาณ20 นาทีมั้ง คือตอนเนี้ยคลิปที่ลงคือมีหลาย map เลยมีทั้ง Grow Garden ทั้งไอ map นี้ Brainrot Evolution แล้วก็ Capybara Evolution ที่ไม่ได้ลงเป็น เดือนแล้วมั้งเนี่ย น่าจะใช่เป็น2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็ไอ้นี่ไอ้ Minecraft เอาชีวิตรอดอีก คือยังไม่ลงเลย ต้องขออภัยด้วยพอดีไม่ค่อยว่าง ติดเรียนไปหน่อย แบบไม่ค่อยว่างก็คือมีเรียนด้วย มีอะไรด้วย ก็เลยไม่ค่อยว่างหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มีนี้ด้วยน่าจะเป็นไอเกมที่เราจะอัดในประมาณ ไม่รู้ตอนไหนแต่ว่า น่าจะอีกไม่นานมั้ง น่าจะเป็นหลังจากที่คลิปนี้ลงมั้ง แล้วก็ลงก่อน Grow a Garden อะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับไอ เกมมาสักเกมหนึ่ง ผมค่อนข้างติด แบบ ติดพอๆกับไอ Grow a Garden เลยแหละ คือน่าจะเป็นเกมอะไรสักเกมเนี่ย เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เกมต่อสู้แหละ แต่เกมโคตรมันเลย แต่คนเล่นน้อย คนเล่นหลักพัน แต่ถือว่าเยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆกัน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เลยนะครับ โอ้ เพิ่มเยอะ เพิ่มเยอะ อันนี้เราถือว่าช่วยเพื่อนฟาร์มใช่ไหมเนี่ย อ๋อเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนไม่ตกไปตัวเมื่อกี้ว่ามัน ดูดิเพื่อนขนาดแบบ โอ้โห ยอมเพื่อนเลยอะแบบ โอ้โหทำได้ไงแบบทำแบบโอ้โห แบบ โอ้โหค่า แบบฟาร์มแบบไม่หยุดอะ นิดเดียวนิดเดียว 99% ละ คือแบบโอ้โหกว่าจะเพื่อนจะเวล22อะไอ้ก่อนเพื่อนจะเวล22เออใช่ แต่ถ้าเพื่อน ยังไม่ได้นี่ต้องแบบโหโคตรเศร้าอ่ะ กลับเลย ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ได้แล้ว มาตีตัวนี้ให้มันตายไป
Il sacro cabrospaghetti mistico.
ฮะ ชื่ออะไรนะ เป็นเหมือน อ๋อ งูทะเลทรายใช่ไหมแบบตัวเป็นงูทะเลทราย และเลื้อยแบบเหมือนงู โอ้โหย อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม ไอตัวที่มันที่เราบอกกันตอนไอเนี่ย Merchant Shop เนี่ย เห็นตรงนั้น มันเป้เลย เป็นเขาแพะ แล้วก็หัวเป็นเหมือน ไม่รู้ว่าเป็นแพะหรือเปล่า หัวเป็นแพะป่ะ มันแบบโห ใช่อะไรประมาณแหละแบบ ปีศาจสตาร์มาแหละ แล้วก็เนี่ยหัวแบบมีหนวดด้วย หนวดเคราเหมือน อาจารย์ที่ฟูไม่ใช่นะอาจารย์ที่ฟูมีแค่แบบเหมือนหนวดก๋วยเตี๋ยว มีตังค์เยอะขนาดนี้ซื้อไอ้สูบอันนี้ดีกว่า มีนอกเรื่องไปสักไกลเลย โอ้โหได้แต่เกลือ โอ้ 27% อันสุดท้าย โอเค ดีเลยดีเลย ลองดูที่ตีเท่าไหร่2.6 ล้าน เยอะเยอะเยอะ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็คือของเพื่อนเลยแหละ50 กว่าล้าน1,500โอ้โห ขายแพงมาก เดี๋ยวเราไปซื้อนี่ดีกว่า speed boost คือมันช้ามากกว่าจะไปแต่ละที่เนี่ยคือเราต้องซื้อ speed boost เลย ไม่ซื้อเรากล่อง แพงแพง speed boost มา เร็วขึ้นไหม เร็วขึ้นจากเดิมประมาณ เท่าไหร่วะนะ โอ้โหคือแบบเราน่าจะปิดคลิปด้วยตัวละครไหนดีที่มันตัวใหญ่ๆเพราะตัวนี้มันดู เล็กเกิน จะปิดด้วยตัวเนี้ยแหละไอตัว การซีรี ตูลีล่ะ
Ganganzelli Trulala.
การซีรีตูล่ะนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้อ่ะ
อย่าลืม กดติดตาม sira_studio ด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เย
แล้วพบกันให่ม่คลิปหน้ากับ sira_studio นะครับ
จ้ะ จ้ะ
sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี เปิดจอแล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ sira_studio คือความสุขที่เธอตามหา sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน